ตลอนทัวร์ไม่มีมั่วไม่มีเฟกท่องเที่ยวชุมชนจากเขตเราพา
ส่วนครั้งนี้เราก็ต้องได้รับความอนุเคราะห์จาก Ford Ranger นะครับ รุ่น Stormtrak นะครับ ที่พาเรามาตั้งแต่เมื่อสองวันที่แล้ว
ขนุนทองพลอย โดยบริษัทนานประเทศไทยฮะจากทางสวนของเรานะครับ
ตอนนี้มีสมาชิกเท่าไหร่พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ในกลุ่มของผมก็อยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ต้นแล้วมีจังหวัดนะฮะกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมจันทร์ระยองตราดสกลนครบึงกาฬเชียงใหม่เชียงราย
โอ้ปลูกกี่เดือนทีกี่ปีถึงจะให้ผลผลิตครับ
เรามาพูดตรงที่ดูแลดีเลยนะ สิบเจ็ดถึงสิบเก้าเดือนได้ผลเลย
ออกตลอดทวายไหม
จริงๆแล้วตอนนี้เขาจะมีหลายรุ่นผมนับว่าออกค่อนข้างตลอดถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับหากถ้าเราดูแลไม่ดีต้นไม่สมบูรณ์เขาก็ไม่ออกนะ แต่ที่ของผมเนี่ยจะมีหมุนเวียนตลอดครับ
น้ำหนักผลเฉลี่ยประมาณกี่กิโลฮะ
ผลเฉลี่ยเอาเป็นค่าเฉลี่ยเลยนะฮะสามสิบได้สบายสบายแต่ส่วนที่ต่ำกว่านั้นก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะมี
เคยได้ถึงเกินหกสิบไหมครับ
ยังไม่ยังไม่เกิด
ก็คือสูงสุดหกสิบกิโล
ครับที่ผ่านมานะ
หกสิบนี่มันก็เริ่มแล้ว เรามาดูเขาตัดกันดี
แน่นอนแต่ว่า
แล้ว
นะครับ
ได้โลตูมันมันได้ได้ไม่ได้
อ๋อได้รถ
นี่สวนสวนใครนะ
เข้ามาโลตู
ฮะ
สวนใคร
สวนหมอประสงค์
หมอประสงค์ นี่คือขนุนนะครับ ที่ผ่านการคัดเกรดแล้วพร้อมขึ้นห้างโมเดิร์นเทรดนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ดีของตลาดนำการผลิตมีทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับ และได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมเป็นอย่างดีทั้งทางด้านวิชาการและการเพาะปลูกนะครับ และการตลาดจากคุณหนุ่มเกตพลอยเจ้าของ เจ้าของฟาร์มอะไรนะพันอะไรนะพี่พัน
ต้องพอ
เอ่อขนุนทองพลอย แล้วก็รับซื้อนะครับ รับซื้อถึงที่ นี่ครับมาถึงสวนเลยนะครับ จากบริษัทนานประเทศไทยจำกัดนะครับนะครับชั่งกิโลตรงนี้เลยเดี๋ยวดูลูกไหนหนักที่สุด
ขั้นตอน
อ่า
ไม่ผมก็ไปช่างนุ่นแล้วไม่ไม่ต้องถ่ายแล้วไม่ต้องถ่ายเลยไปบินตีบินสุดท้าย
อันนี้ โอ้ยเกือบสามสิบครับสามสิบเอ็ด
มีตีบินแล้วใหญ่เออต้อง
โอ้มันกดลูกกันนี่อะไรนี่น่าหาเรื่องเลยโอ้อันนี้เริ่มเลยครับ เท่าไหร่สามห้าขึ้น อันนี้พี่ยกนะ ผมไม่ยก
ของเรา
นี่คือวิธีการที่เขาจะรถแพ็คส่งนะครับ แล้วก็ไปยังบริษัทเพื่อที่จะไปแพ็คต่อทีใช่ไหมฮะแพ็คแล้วก็เข้าไปโมเดิร์นเทรดเลย เข้าไปลงคัดก่อนอ่าแล้วเข้าโมเดิร์นเทรด
แปรรูปเป็นเนื้อ
แปรรูปนะครับ เป็นเนื้อนะครับ เนื้อขนุนล่าสุดได้ข่าวว่ามีชาวต่างชาติเข้ามา เริ่มที่จะให้ความสนใจ ที่นี่ก็เลยตั้งเป้าว่าจะส่งออกด้วยนะฮะเพราะว่ามีมีเห็นว่ามีมาหลายรายแล้วนะฮะทั้งจากยุโรปแล้วก็เอเชียนะครับ อีกประการหนึ่งที่ไม่ควรละเลยก็คือตอนนี้เพื่อนบ้านของเราปลูกทุเรียนกันมากขึ้นทั้งเวียดนามทั้งลาวและมาเลเซียนะครับ แล้วก็มีใครบอกว่าปลูกทุเรียนดีกว่าปลูกขนุนนะครับ ต้นทุนแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ เพียงแค่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรตามที่กำหนด แล้วก็ต้องใช้ปุ๋ยเยอะเหมือนทุเรียน ไม่ต้องใช้ยาเยอะเหมือนทุเรียน ตรงนี้เราประหยัดไปได้มาก ลูกหนึ่งยี่สิบกว่าโล ทุเรียนลูกหนึ่งกิโล
ราคาต่างกัน
ราคามันต่างกัน แต่ถึงราคาจะสูงกว่า แต่ปริมาณเนื้อและปริมาณเงินที่ได้ต่อลูกเนี่ยเผลอๆขนุนจะดีกว่าด้วยซ้ำสายพันธุ์นี้นะครับ สายพันธุ์อื่นไม่เกี่ยวนะครับอ่าทุเรียนปีละหนแต่ขนุนออกทั้งปี ส่วนใหญ่คนจะลืมข้อนี้มักจะเอาปลูกแต่ทุเรียนที่ได้ราคาดีๆไว้ก่อน แอบซุ่มปลูกที่พม่ากันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอนาคตทุเรียน คิดกันเอาเองครับ ลองคิดดูแล้วกันว่าในเมื่อเพื่อนบ้านปลูกได้เยอะ จีนจะซื้อจากใคร ค่าขนส่งก็น้อยกว่า ขณะที่ขนุนออกทั้งปีครับ ลองคิดคำนวณต้นทุนดีๆนะว่าอะไรมันดีกว่ากัน
On tour ไม่มีมั่วไม่มีเฟกท่องเที่ยวชุมชนจากเกษตรเราพาเรกันมาให้
คิดกับเราครับผม